และขอเสียงปรบมือต้อนรับสองพี่น้องผู้นำทีมงาน รุ่งฟ้าและกฤษดาบารมี
วันนี้ถูกใจสิท่า พระเอกพี่พระเอกน้องออกมาพร้อมกันเลยนะครับ ว้าว
พระเอกรุ่งฟ้ารับบทบาทเป็นราชบุตรราเชน เดิมทีได้ถือฤกษ์เกิดของดาวโจรพระเอกกฤษดารับบทบาทเป็นราชบุตรรณชัย เขาถือฤกษ์เกิดของดาวเพชฌฆาต วันนี้ต้องมาอยู่รวมกัน คือพี่น้อง
ดาบคู่แค้วคล่อง ว้าว
และพบกับพระเอกโฟเหนือฟ้าและน้องบิวทิติรัตน์
เข้ามา
น้องโฟรับบทบาทเป็นราชบุตรองค์โตนามว่าราเชนนามว่าราชันครับพี่น้อง น้องบิว ทิติรัตน์ครับ ซึ่งเป็นลูกสาวของราชครูอรชุน
ชุบ
นาที ยังราน สถานประรอง ของสามพี่น้อง พร้อมหน้า มิตรหมู่มากมาย ที่ได้มา แน่แนว แก้วกาบอกกล่าว เปิดตัว เสื้อตายพี่ชายคนโต ไม่ยิง ยะโส ฟุ้งซ่าน บุตรของราชา นามข้าราชัน ใจรัก ผูกพัน พองเผา
เจ้า สุริชัย นั้นไม่ ชั่ว ต้องมาแต่งตัวเป็ ชายแอบรักราชันพุทธชายไม่ผิดวิสัยหนุ่มสาว
เป็นรัฐทายาทขัตติยังกำเนิด ราชา องค์ชาย เป็นวีรชน ชื่อรณชัยบุตรคนสุดท้าย กราบเท้า สำคัญมั่นคง ทรงคุณค่าเธอทูลศรัทธา พี่ท่าน เมื่อเกิดเป็นน้อง ก็ต้องแบบนั้น เชิดชู ราชัน คำเท้า
วีร บุรุษ บุตรคนรองเด่นกว่าพี่น้องเนื้อโน บิดารักจัดจักรพรรดิตัวจอต้องจุดพูดจอว่าเจ้า บิดาเกี่ยวดอง ให้ของประเด็นต้องเป็นราเชนคนเดียว องค์ยุพราชฉลาดเฉลียววางมาดกาดเกลียวลองกล่าวแค่อักษรจอก็พอชัดเจนว่าเรา นี้เด่น เป็นดาว
เก้าหม่อมฉันถวายบังคมพระโอรสทั้งสามพระองค์ด้วยนะพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ฉากนี้กูสามารถถอดสูทและนอนเลยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มึงออกมาร้องกันลืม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  กูมีไม้ส่วนตัวมึงเห็นไหมเนี่ยเขียวอือขนาดเนี้ย นี่ไม้นะไม่ใช่สักกระเบือ แฟนคลับกูเนี่ย70,000 กว่าคนในศาลามึงเห็นไหมนะ โธ่
ไหนแฟนคลับมึง
แม่ง นั่นไงในศาลาน่ะ
เขาชอบมึงจริงเหรอ
เอา
ถ้าเขาชอบมึงจริงแน่จริงให้เขาส่งเสียงกรี๊ดให้มึงสิ
แม่ใครรักหนูขอส่งเสียงได้แล้วเอา โถแนทเอ้ยกูบอกแล้วอย่าเล่นแถบนี้แถบนี้มัน อู่ข้าวอู่น้ำกู โถ โถ แถวนี้กูเดินเล่นตั้งแต่มึงยังไม่เกิดเลยพี่แนท ไอ้ยังไงบ้างใครกดก่อนใครวะ แล้วลงมาก่อน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจมากๆครับ
ขอบคุณมากนะครับจ๊ะ
เดี๋ยวทางระบบไฟเช็คไฟตรงนี้นิดนึงนะครับคุณปัญญาครับไฟตรงนี้ดับครับ
ครับ
บัดนี้ท่านลองจากเสด็จพ่อชัยเชษฐ์แล้วก็มีเพียงแต่พี่ราชันเท่านั้นที่น้องนั่นเห็นว่าเป็นร่มโพร่มไทร
พี่ก็ดีใจ ที่น้องรักของพี่รักและเคารพพี่ ราชันเฉกเช่นพระบิดา พี่ก็รักเจ้า ทั้งสอง ด้วยใจของพี่ แต่เจ้าราเชน ด้วยความใจร้อนของเจ้าเนี่ย ลดลงบ้างเถิดน้อง ที่พี่เตือนก็เพราะหวังดี
ขอเดชะสมเด็จพี่ท่าน
ตกใจ
ด้วยมโนจิอันทองแท้ด้วยข้าพเจ้า มั่นใจนักหนาว่าสักวันหนึ่งจะถวายงานรับใช้สมเด็จพี่อย่างเต็มที่ เพราะด้วยอักษรจอบนใบหน้า จอคือเจ้าเจ้าคือจอไอ้เติ้ล
จ๋า
จอหมายความว่าอะไร
จอแปลว่าเจียว
เฮ้ย
อ๋อ จอแปลว่าเจ้าพระเจ้าค่ะครับ
จะรับใช้เสด็จพี่จนกว่าชีวิตจะหาไม่พุทธิเจ้าค่ะ
ขอบน้ำใจน้องรักที่รักและเคารพพี่ให้เกียรติพี่ พวกเราสามคนสายเลือดของพระบิดาชัยเชษฐ์จะไม่ทำให้บิดาได้ขายหน้าเป็นแน่
พระเจ้าค่ะ
แต่เวลาเดียวกับที่ราชครูอรชุนครับ
ขอเดชะ องค์ราชบุตรทั้งสามพระองค์ บัดนี้มีคำสั่งจากพระองค์ท่านชัยเชษฐ์ให้พระองค์ท่านได้พักซ้อมฝีไม้ลายมือได้3 วันพระเจ้าค่ะ
3 วัน
3 วัน
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เอาไว้3 วัน เหมือนจะนานนะแต่แป๊บเดียว3 วันเนี่ย
ด้วยคำสั่งของพระบิดา ให้เราทั้งหลาย พักได้3 วัน งั้นก็เชิญน้องๆและก็สหายตามสบาย3 วันแล้วเรามาพบกัน
โลเนยโลนชัยตอนนี้หัวใจ เรียกหาง จะไปหาเม็ดเนื้อที่เสน่ห์เขามี ที่ดวงตา
ไปแล้วตัวแรกไป